สวัสดีครับ อยู่กับผม เอ เค ครับ วันนี้เราก็ อยู่กับดันของรินเหมือนเดิมนะครับผม ก็ วันนี้ผมได้ลองเอาทีมมินามินะครับผมมาลง ดูนะ ก็เป็นทีมที่ทำ damage ได้เยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเราอาจจะตายเร็วนะครับ เพราะว่า ไอหินเนี่ยแหละโคตรเกลียดเลยนะครับผม แล้วก็มันล็อกสีไว้นะครับผมเป็นสีน้ำเงินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อ่า มินามิตัวหลักเรากับ อาริมะเพื่อนเนี่ยก็จะทำ damage ได้ รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม เจอรินนะ ผมไม่รู้นะว่าหน้ากากเนี่ยจะ drop ตอนไหนนะครับผม แต่ว่า ต้องเล่นให้ครบสามสิบรอบนะ ถึงจะได้หน้ากาก ผมวางแผนไว้งี้แล้ว คือถ้าเล่นครบสามสิบรอบเนี่ย ผมจะไปเอาคาเกยาม่านะครับผม ก็จะฟาร์มปืนมัน ฟาร์มปืนนะ ส่วนตัวละครก็มีอยู่แล้วนะครับผม ก็เหลือสีแดงใช่ไหม ก็กะว่าจะเอาพวกตัว เอา เอาไปอัพนะครับผม ไม่ใช่เอาไปอัพสิ ถ้าอัพมัน มันก็เปลืองเนาะ เดี๋ยวก็จะ อัปเกรดอีกตัวนะครับผม โดยที่ตัวเก่าก็ยังเอาไว้อยู่นะ เอา ไปตีมันก็ไม่ได้ บวกสามทำไมนี่ เยี่ยม นะฮะ ด่านนี้นี่สายหางรู้สึกว่า หามุมยากเหลือเกิน ก็ดันคาเกยาม่าผมก็เล่นจบแล้วนะ ทั้งสามด่านนะ แล้วก็สุ่มกาชาแล้วด้วยก็ได้แต่ของห่วยๆนะผม ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวจะไปเอา เอาเพชรจากนกฮูกนะครับผม The fuck อ้าว ตายเลยเหรอ เลือดแค่นั้นเอง อ่อนว่ะ โอเคนะ เราก็จะบัฟให้กับกลุ่มนักเรียนเลยนะครับผม อันที่จริงเราควรจะให้มินามิเนี่ย ชาร์จ skill เต็มก่อน แต่ว่า อืม มันจะอีกนานนะดิ ไม่เป็นไร รอก่อนก็ได้ กายน่าจะตายเลยมั้ง หรืออาจจะไม่ตายนะครับผม ต้องดู เกือบตายนะ โอเค ผมจะปิดแล้วนะครับผม ก็ไปนั่งอ่านในกลุ่มนะ กายเป็นคาคุจากายมีคาคุจาจริงๆด้วยนะครับผม แหม ก็ว่าอยู่ แม่งโคตรเท่เลยนะฮะ ถ้า drop การ์ดมันนี่จะดีมากนะ อยากได้ โอเค มาปิดเรื่องนี้กันดีกว่านะผม ให้อาริมะตบ ตบลินนะครับผม ตบหลังมัน จะได้คูณ หนึ่งจุดสอง เท่านะ เรียบร้อย drop ไอ้นี่ด้วยนะฮะ แหมน่าจะฆ่ากายก่อนนะ จะได้จบเร็วๆนะ เอ้ย จะได้จบนานหน่อยนะ ทีมมินิมินี่เป็นทีมที่เร็วนะครับผม สี่นาทีนะ เพราะฉะนั้นผมจะแถม แถมนะฮะ คราวนี้เราจะไปตบคาเกยาม่ากันมั่งนะครับผม อืม โอเค ไปตบคาเกยาม่ากันนะครับผม ก็คาเกยาม่าที่จะตบนี้เป็นแบบ เอส เอส อาร์ นะ เอส อาร์ นี่ผมลงเอาเพชรไปแล้วนะครับผม เพราะนั้นผมจะไม่ลงอีกนะ เอากดผิด เพราะว่าไม่อยากได้ควิงมันนะฮะ แต่แบบ เอส เอส อาร์ เนี่ย ควิงมันโอเคนะ แล้วก็ตัวก็โอเคด้วย กดผิด อ่า เดี๋ยวเราเลือกเพื่อนที่เป็นนักเรียนก่อนนะฮะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า อืม อาริมะนี่เขาไม่นับใช่ไหม ร่างผมขาวอ่ะ เขาน่าจะนับว่าเป็น ซี ซี จี แล้วนะฮะ นิชิกินี่ก็ ไม่รู้เอาไปจะได้บัฟหรือเปล่านะฮะ ก็ในก่อนหน้านั้นที่ผมรีวิวนิชิกิไปเนี่ย ก็ให้ข้อมูลผิดนะครับผม ก็อันที่จริงแล้วผมต้องเอาตัว มินามิรูปหางไปนะ ถึงจะให้ buff นะครับผม แต่ว่าไปเอาแบบ ล่างตู้มา มันก็เลยไม่ได้ buff นะฮะ เอานิชิกิไปก็ได้นะฮะ ก็ มันก็ล็อกสายเหมือนเดิมนะครับผม เป็นสี แดงเหมือนเดิม เอ้ย ไม่ใช่ดิ สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะฮะ ใช่ป่าวะ จำไม่ได้ ไม่ได้บัฟว่ะ
ก็ไม่สะดวกค่ะ
เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่สงสัยมากเลย แถมหนักสุดคือมินามิแม่งก็ไม่ได้บัฟด้วย รูปหางอะ เซ็ง ไม่เป็นไร คาเกนี่ก็ง่ายๆนะครับผม หรือมันเป็นเพราะมันคนละรุ่นกันวะ มินามินี่มันน่าจะเป็นรุ่นที่ รุ่นในนี่นะฮะ รุ่นแบบคล้ายๆแบบเหมือน เอาง่ายๆคือแบบ เอาช่างมันเถอะ ผมไม่รู้จะพูดว่าพูดยังไงนะ เอ้า ไม่ถึงอีก แม่งไม่ตาย เออ ตายนะฮะ หืม บอก แอทแทก ด้วย แต่โบกเทิร์นเดียวเนี่ยนะ ทำเพื่ออะไร
ตอนนี้ค่ะ ทางเจ้านี่เจ้าหน้าที่ทหารยังไม่ได้แจ้งอะไรมาเลยว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนหรือว่าจะได้ปล่อยตัวเมื่อไหร่ก็ก็อยากจะให้เขาส่งตัว เราก็เลยหนูเท่าที่หนูทำได้หนูก็แค่มายื่นหนังสือตามที่คุณพ่อบอกไว้อะค่ะ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นแล้วตกใจพอสมควรคือเรื่องที่ลี้ภัย คือว่าอาจจะเป็นว่าเพราะหนูหนูกับคุณพ่อหนูรู้จักคุณพ่อ
เยี่ยมเก็บได้สองนะฮะ
คุณพ่อเป็นแบบคนที่จิตใจแข็งแกร่งเป็นนักสู้ว่าคุณพ่อ
challenge นี่ผมตอนนี้กำลังนั่งคิดอยู่ว่า
ท่านจะท่านจะสู้
จะเอายังไงดีนะครับผม
ไม่ไม่ไม่หนี
ผมหมายถึง challenge ซี ซี จี อะนะ เพราะว่า
ขณะเดียวกันนะครับ
ผมนั่งคิดวิธีอยู่สองแบบนะ นั่นก็คือว่า เราจะต้องฆ่า คุโรอิวะให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ โดยการเด้งหิน คริสตัล อ่า นั่นอะ คริสตัลเกาะนะครับผม ไอ้คริสตัลบาคลั่งนะ แต่ว่า อืม ไม่รู้สิ ผมว่า มัน ผมคิดอีกวิธีหนึ่งคือการเอา หาตัวอะไรก็ได้ที่ทำ damage เยอะๆนะครับผม มา น่าจะได้เหมือนกันนะ มันล็อกสีนี่นี่ว่ะ อืม โดดกว่าแล้ว อ่ะ มากระทืบกันนะฮะ น่าจะตายใน one turn kill มั้ง แต่อาจจะไม่ก็ได้นะครับผม เพราะว่า ผมเพิ่งรู้แม่ง skip ได้ด้วย skip ได้ด้วยนะ อ่ะ มาตบกันนะฮะ Attack ของมินามิคือห้าหมื่นนะครับผม เรียบร้อย ได้สองแสนเองมั้งคาเกยาม่าเนี่ย โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตัวละครริน แล้วก็ คาเกยาม่ากันนะครับผม เอาล่ะก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย